สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าเด้อวันนี้เราจะมาอยู่ที่ เมืองอันเวิร์ปประเทศเบลเยียมที่ฮอลแลนด์เขาปิดพี่น้องจ๋าเราก็เลยจะพามาดูก่อนอื่นต้องใส่มาสก์ก่อนหรือเปล่า น้องจ๋า เราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขาเป็นอะไรพี่น้องไป นางงาม นะคะวันนี้เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างในนะคะเราเดินเดินไปดูก็แล้วกันมันมีอะไรสวยๆให้ดูแต่ว่าอยากจะบอกนะพี่น้องว่าอะไรนะ อันนี้ก็คืองานสีสันยามหน้าหนาวพี่น้องจ๋าเราเดินเข้ามากันแล้วนะก็อยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะ หายไป 2-3 วันเนี่ยไปไหนมาพี่น้องจ๋าหายไป 2-3 วันเนี่ยไป ทำใจมาพี่น้อง เนาะก็เรียกได้ว่า ตั้งแต่คริสต์มาสแล้วก็ New Year ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือแบบว่า นะ โอมิครอนโอมิแกนอะไรเนี่ยมันทำให้ค่อยไม่ได้ออกไปไหนเลยวันนี้ก็มีงาน เทศกาลไฟ นะทุกคนนี่มาดูกันเขามีอะไรกันที่เนี่ย นะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า หน้าหนาวแบบนี้ก็ตอนที่ช่วงอะไรนะทุกคนตอนที่ช่วง คริสต์มาสจริงๆนี่ยังไงก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ สวัสดีทักทายแล้วก็อะไรคริสต์มาสไปเนาะ ทักทายกันในช่วงคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองทุกคนจ๋าพามาดูเนาะ ก็ ช่วงนั้นน่ะ โอมิครอนอะไรเนี่ยมันขึ้นสูงมากเลยไวรัสมันขึ้นสูงเหมือนกับตอนหน้าหนาวเลยทุกคนเราก็เลยแบบอุ๊ยตายแล้วถ้ามันขึ้นสูงขนาดนี้เราคงจะไปไหนไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยเขามีหลอดไฟให้นั่นด้วยนะ เนี่ยทุกคนก็มีหลอดฟงหลอดไฟ เขามีไม่ใช่หลอดไฟเขามี จุดไฟไปดูซิ go look ซิ นางงามจะพาไปเดินดูอะไรทุกคนจ้ะนะก็มีโอเมกอนมา How much ticket เนี่ย like this นะทุกคนก็มาดูทางนี้ this way ค่ะ ก็มี เด็กน้อยก็สามารถที่จะไปยืนได้ทุกคนเทศกาลงานไฟพี่น้องจ๋าก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละ ก็พามาให้ดูกันนะ จะได้สนุกสนาน หน้าหนาวก็จะทำให้เราทุกคนแบบว่า นะทุกคนนะให้เราทุกคนแบบว่า สดชื่นขึ้นมาได้เนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศเป็นโต๊ะอาหงอาหารเนาะ อุ้ยเด็กน้อยเขาไปทำอย่างนั้นนั่นเห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องจ๋า เขามี กระต่ายมีอะไรด้วย ถ้าตอนกลางคืนคงจะสวยเนาะมาตอนกลางคืนคงจะสวยมีไฟตรงนั้นด้วยทุกคนไปดูไฟตรงนั้นดีกว่านะ บางคนเขาก็ใส่หน้ากากนะบางคนเขาก็ไม่ใส่ ก็แล้วแต่เขาก็แล้วกันนะทุกคนนะ ทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูก่อนมีหงมีเห็ดตรงนี้นะทุกคนพามาดู สวยหรือเปล่าเห็นไหม มีเห็ดมีอะไรอยู่ข้างในสวยๆทุกคนพามาดูนะ นะจ๊ะ รู้สึกว่าเขามีเต็มทั้งนั้นเลยนะทุกคนเห็นไหม เขามี เต็มไปทั้ง ประเทศเต็มไปทั้งสวนเลยทุกคนเราต้องไปซื้อตั๋ว ก็มี fairy tale มันต้องมา in the night เนี่ยมันต้องมาตอนกลางคืนเนาะถึงจะสวยๆนะทุกคนนะ อุ้ยเต็มไปหมดเลยนี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ย ทุกที่เลยจ้ะ เอาล่ะทุกคนอินางามบอกว่า บางทีเราอาจจะมาดูได้ในช่วงตอนกลางคืนนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะพามาอัปเดตบรรยากาศเนาะบรรยากาศ หน้าหนาวของประเทศเบลเยียมทุกคนจ้ะเนาะก็แบบว่ายังก็ไม่ได้ อ๋อนางจะไปดูตั๋ว นะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ ลงคลิปมา 2-3 วันนะแต่ว่ามันก็ มีปัญหานั่นแหละก็คือมีข่าวจะมาบอกก็คือแบบว่า มันโอมิครอนพี่น้องเอ้ยอยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับแล้วก็ นะไม่ค่อยสบายนิดหน่อยแล้วก็ ไปเรียนรู้จากคุณยายมาว่าถ้าเราจะอะไรนะถ้าเราจะ ต่อสู้หน้าหนาวเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเวลาถ้าเราอยู่ในหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะต้องหา อะไรมาใส่นะหาอะไรมา ต้องหาหมวกมาใส่นะทุกคนนะ ต้องเป็นหมวกแล้วก็ต้องเป็นอะไรที่แบบว่า พี่น้องสวยมากเลยเป็นดอกกุหลาบ เนาะ เป็นหมวกเนาะเดี๋ยวรอให้น้องเขาเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป เป็นหมวกแล้วก็เป็นหมวกแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ พี่น้องจ๋าเขาเป็นมันเป็นเหมือนผ้านะ สวยบ่ มันเป็นคือผ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะ สวยงามหรือเปล่า เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงสวยบอดอกไม้ เนาะ นางงามเขาไปถามบัตรมั้งบัตรเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนนี่พามาดู นี่ดอกไม้สวยๆแล้วก็ ข้างในนะทุกคนก็จะมีอะไรสวยๆให้ดูเฮ้ยมันเป็นเหมือน อุ้ยทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะสวยมากเลย นี่นะทุกคนเขาเป็น castle อะไรเนี่ย แล้วก็มี น้องกระต่ายหมุนไปหมุนมาตรงนั้นเห็นไหม แล้วก็มีรถ เนี่ยทุกคนเห็นไหม สวยมากเลยเราขับรถเข้าไปใน อุโมงค์ไฟได้เลยนะทุกคนนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวมากแล้วนะ เดี๋ยวค่อยจะพาไปคุยกันเรื่องกันแล้วกันนะว่า เวลาที่เราจะต่อสู้กับหน้าหนาวเราจะต้องต่อสู้ยังไงพี่น้องจ๋าเราก็จะต้องต่อสู้ด้วยสิ่งแรกก็คือเราจะต้องมีหมวกทุกคน นะเราก็จะต้องมีหมวก ไป เราก็มีหมวกเสร็จแล้วเมื่อเรามีหมวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมี ผ้าพันคอ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีผ้าพันคอนะทุกคนนะ มาอัปเดตทุกคนบางคนเขาก็ใส่หน้ากากบางคนก็ไม่ใส่นะถ้ากลัวก็ใส่ถ้าไม่กลัวก็ไม่ต้องใส่เพราะโอไมครอนเห็นฝรั่งเขาบอกว่า มันไม่อันนั้นนะทุกคน มันไม่อันนี้แล้วอ่ะคือเขาป่วยก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเขาป่วยแล้วเขากินยาแล้วเขาก็หาย ประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ยสวยมากเลยเดี๋ยวต้องมาตอนกลางคืนแล้วล่ะทุกคนจะได้สวยๆเนาะ เอาล่ะพูดค้างไว้เมื่อกี้เนาะทุกคนนะเด็กน้อยก็พากันมานั่งผิงไฟเนาะใช้อะไรนางงามก็พูดกันค้างไว้ก็คือเราจะต้องมีหมวกเป็นหมวกแบบกันหนาวก็ได้จะดีมากเพราะว่าถ้าหัวของเราอย่างเช่นค่อยเนี่ยไม่มีผมเนี่ยถ้าไม่มีผมปุ๊บ เรา <laughs> ไปอันนั้นนะเราไปไม่มีผมแล้วเราจะไป มันจะลงมาที่สมองเรามันจะทำให้เราป่วยเร็วมากความเย็นนะทุกคนนะและที่สำคัญอย่างที่สองก็คือผ้าพันคอพี่น้องจ๋าผ้าพันคอนี่สำคัญมาก สำคัญยังไงนะสำคัญยังไงก็คือสำคัญแบบว่าผ้าพันคอเนี่ยมันจะสามารถ จะทำการปกป้องต่อมไทรอยด์ของเราซึ่งถ้าต่อมไทรอยด์ของใครที่เป็นโรคต่อมไทรอยด์ sensitive หรือว่าอะไรยังไงนะทุกคนนะ ความหนาวมันจะกัดเข้าไปเร็วมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ประเทศเบลเยียมเขาจะมีอะไรนะเขาจะมี โรงงานนิวเคลียร์พี่น้องจ๋าเขาจะมีทุกหมู่ทุกบ้านทุกครอบครัวจะต้องมียาแก้ไทรอยด์ก็คือ แก้ไทรอยด์ คนละกล่อง เพราะว่าถ้าเพราะอะไรเพราะว่านิวเคลียร์นะทุกคนนะนิวเคลียร์ก็คือถ้านิวเคลียร์มันอันนั้นปุ๊บ ถ้านิวเคลียร์มันระเบิดปุ๊บเนี่ย สารของนิวเคลียร์เนี่ยมันจะมาจับที่ต่อมไทรอยด์เราก่อนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ไม่มีหรือว่าบ้านไหนที่ มันหมดอายุแล้วก็ให้ไม่เปลี่ยนรัฐบาลก็ให้ฟรีคนละกล่องครอบครัวละกล่องนะทุกคนนะมาตรงนี้มาเจอของเด็กเล่นนะทุกคนนะก็อย่างเช่นมันจับได้เร็วนะ แล้วก็ความหนาวก็เหมือนกันพวก กัมมันตรังสีของนิวเคลียร์มันจับได้เร็วเหมือนกับ ไอ้นั่นนะทุกคนเหมือนกับ ความเย็นความเย็นถ้ามันมาจับต่อมไทรอยด์ของใครที่แบบว่า sensitive มากๆถ้ามัน sensitive มากๆแล้วเนี่ยเด็กน้อยเล่นถ้ามัน sensitive มากๆมันก็จะทำให้เราป่วยเพราะฉะนั้นการที่หาผ้าพันคอมาพันต่อมไทรอยด์แบบเนี้ยมันจะทำให้เรา ไม่ป่วยนะทุกคนนะจะหนาวแค่ไหน อันนี้ก็คือได้เคล็ดลับมาจาก คุณยายฝรั่งแกบอกมานะทุกคนว่าบอกว่า ถ้าอะไรอ่ะถ้า จะหนาวแค่ไหนจะร่างกายจะหนาวแค่ไหนจะตัวจะหนาวแค่ไหนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ คอต่อมไทรอยด์ของเราจะต้องไม่หนาวถ้าต่อมไทรอยด์ของเราหนาวเนี่ยมันจะทำให้เราป่วยได้เร็วมาก นะนี่ก็คืออันนี้ที่เมืองนอกเขาฮิตมากเลยนะ เนี่ยเขาคือให้เช่าฟรีนะทุกคนนะ เห็นไหม ให้เช่าฟรีเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็คงจะมาเล่า กันคุยกันแค่นี้เนาะให้สนุกสนานหายคิดถึงนะมาดูบรรยากาศ